โอ้ย นั่งแป๊บเดียวปวดหลังอีกแล้ว ทุกคนเคยเป็นกันไหมคะ กะมานั่งพักผ่อนสบายๆนอกบ้าน แต่ดันมาจบที่หมอนวดทุกที ถ้ามีพนักพิงดีๆ พกพาง่ายติดตัวไว้สักอัน ชีวิตคงสบายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ เราขอแนะนำ Sit and Go พนักพิงพกพาพร้อมกระเป๋า พับเก็บง่าย เบาสบาย ใช้ได้ทุกที่ จะไปสวน ไปดูคอนเสิร์ต หรือไปเที่ยว ก็พกสะดวกไปได้ทุกที่ พร้อมกับทุกคน ตัวพนักพิงออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยรองรับแนวหลังให้อยู่ในท่าทางที่สบาย ไม่งอ ไม่เมื่อย ผ้าหุ้มระบายอากาศได้ดี นั่งนานก็ไม่ร้อน แถมพับเก็บง่าย ไม่รบกวนพื้นที่กระเป๋า พกง่ายสุดๆ แถมกระเป๋ามีช่องจุของได้เยอะอีกด้วย ลองดูนี่ค่ะ ก่อนใช้นั่งหลังงอเหมือนจะยุบทั้งตัว แต่พอใช้ Sit and Go นั่งพิงได้แบบสบาย นั่งเพลิน ไม่เมื่อยเลย ใครได้ลองก็ติดใจ เพราะทั้งเบา ทั้งสบาย และยังช่วยให้หลังไม่เมื่อยอีกด้วย ตอนนี้ Sit and Go เปิดตัวในราคาเพียง 449 บาทเท่านั้น หากซื้อตอนนี้ รับส่วนลดพิเศษไปเลย 30% พนักพิงพกพาที่ทั้งสวย ทั้งคุ้ม และมอบความสบายหลังให้กับคุณทุกที่ทุกเวลา Sit and Go พนักพิงคู่ใจ พกไปได้ทุกที่